สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้มาเจอกับคำถามที่ว่าปลูกพริกมานาน แต่ทำไมไม่มีลูกไม่มีดอกที หรือจะเป็นดอกน้อยใช่ไหม แล้วก็ใบมีอาการเหลือง แบบนี้นะครับ พริกปลูกมาไม่เคยติดลูกเลย ติดลูกก็น้อยนะครับ นี่เป็นพริกกระถางนะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ผมทำกับพริกกระถางชุดนี้นะครับ แล้วมันได้ผลดีมากๆทำไมว่าได้ผลดี มันมีต้นเตี้ย แล้วมีการติดดอกเรียบร้อยแล้ว นี่ดู อยากรู้ไหมทำไงนะครับ ให้เพื่อนใช้ขี้เถ้าถ่านนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะถามว่าขี้เถ้าถ่านคืออะไร มาเดี๋ยวผมพาไปดูขี้เถ้าถ่านนะครับ ว่าคืออะไร ขี้เถ้าถ่านก็คือขี้เถ้าที่ได้จากการ พวกเรานำอุปกรณ์มาย่างมาปิ้งใช่ไหม เนี่ย ขี้เถ้าตัวเนี้ย มีประโยชน์มากๆนะครับ พอจะมีธาตุโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเยอะมากๆ ถ้าอัดมวลให้แน่นๆก็คือปุ๋ยดีนี่เองเนาะ แถมอีกอย่างเขายังช่วยในการไล่แมลงนะครับ เพราะว่ามันยังมีน้ำส้มควันไม้ที่มันคงหลงเหลือจากการเผาไหม้นะ เห็นไหม ตักเอาแบบผมก็ได้ เนี่ยอย่าทิ้งนะครับ ของดีมีประโยชน์เลยแหละ พอเพื่อนๆได้ผงขี้เถ้าถ่านมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ต่อไปใช้ตัวนี้นะครับ นี่1ช้อนโต๊ะ ตัวนี้เป็นผงปรุงรสนะครับ ผงปรุงรสจะ มีสารโมโนโซเดียมกลูตาเมต ที่จริงมันต้องเต็มนะขี้เถ้าถ่านของผมนะ แต่ว่ามันไม่เต็มนะครับ เราก็ใช้เป็นเท่านี้แล้วกันเนาะ ให้มันปริมาณพอเหมาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นวิธีการที่ง่ายมากๆเลย สำหรับมือใหม่นะครับ ไม่มีเวลาในการซื้อปุ๋ยนะ แต่ว่าปลูกไม้ดอก ปลูกพริก ปลูก ประเภทต้นไม้นะครับ ที่ว่าปลูกในกระถางพื้นที่เล็กๆนะครับ ไม่อยากจะซื้อปุ๋ย ไม่อยากจะซื้อ อะไรทำไมที่มันต้องวางไว้ในบ้านเนาะ บางทีแล้วถ้าเราทำปุ๋ยหมักมันก็อาจจะมีกลิ่นนะครับ ทำวิธีการนี้ก็ได้ เนี่ย สูตรเดียวกันได้เหมือนกัน โพแทสเซียมฟอสฟอรัสเยอะมากๆนะครับ เร่งดอก ได้ดีมากๆนะครับไปดูวิธีการใช้งานกัน ถ้าเราใช้กับต้นพริกนะครับ แบบนี้นะ มาดูวิธีการใช้งานนะครับ ใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ขี้เถ้าถ่านของเรา 1 กระถางต่อ 1 ช้อนพอ โรยเสร็จทำการคน ละลายให้เข้ากัน ถ้าเพื่อนไม่มีแกลบเหมือนผมใช้เป็น ถ้าโรยบนดินก็ เสียบๆนิดนึงก็ได้นะ ให้เขาคลุกเคล้าไปบริเวณผิวหน้าดินผิวหน้ากระถางเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้มันอาจจะ เวลาเรารดน้ำเขาอาจจะกระเด็นไปก็ได้นะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องประเภท เป๊ะๆ1ช้อนตรงๆก็ได้นะครับเพื่อนๆสามารถใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ แต่ที่ทำให้ดูคือเผื่อใครที่มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆเนาะ ไม่มีกระถาง2กระถางแค่เนี้ย ผมก็รู้ว่าคนชอบปลูกผักอ่ะ มันอยู่ไม่ได้หรอกปลูกผักกระถาง2กระถางมันก็ปลูกแล้ว <laughs> ใช่ไหม หรือเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศใช่ไหม เวลาที่ผมทำไป เดี๋ยวก็มีมา เม้นนี่แหละ จะหาจากไหนจะหาจากไหน วันนี้ใช้ขี้เถ้านะครับ ต่างประเทศใช้ขี้เถ้าเยอะกว่าคนไทยเยอะเลย เนี่ยขี้เถ้าผสมกับผงปรุงรส นี่แบบนี้เลย อีกอย่างมันยังช่วยป้องกันพวกหอยทากขึ้นกระถางได้อีกด้วยนะครับป้องกันมด ป้องกันศัตรูพืชกำจัดหนอนที่อยู่ในกระถาง ได้อีกด้วย แบบนี้นะถ้าเป็นพวกผักออร์แกนิกนะครับหรือจะเป็นผักกระถางใหญ่แบบนี้ก็ทำได้นะดู ถ้าเป็นผักกระถางใหญ่แบบนี้ นี่นะครับใส่ไปสัก2ช้อนนะ เพื่ออะไรเพื่อป้องกัน พวกประเภทมดขึ้นมาเนาะเราอุตส่าห์ปลูกมาเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้ามดขึ้นมาก็เรียบร้อยนะ2-3 ช้อนใส่ไปเลยนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับผักชีใส่ได้ไหมใส่ได้ครับ โรยไปเลยผักชีโรยเต็มๆไปเลย แต่เพื่อนต้องรดน้ำตามนะ ป้องกันกำจัดพวกหนอนแมลงแบคทีเรียที่ไม่ดีต่างๆที่อยู่ใต้กระถางที่อยู่ในกระถางนะอยู่ใต้รากเนี่ย ให้ มันไม่ส่งผลกับพืชของเรานะครับ ต้นหอมใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับวิธีการดูแลรักษาพืชเนาะ วิธีการเร่งดอกเนาะ เร่งดอกเร่งดอกเร่งใบ ถ้าเป็นประเภทพวกหอมพวกเนี้ยถ้าเราฉีดไปมันก็ไม่กระตุ้นไปทางเร่งดอกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับมันก็จะเร่งใบเนาะแต่ถ้าเป็นพวกประเภทพริกนะครับเขาก็จะเร่งใบเร่งดอกเร่ง ลูกให้ นะครับวันนี้ก็ถ้าคิดว่าคลิปวันนี้ผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ไปด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนเกษตรของเรา ที่ยังไม่ได้เห็นคลิปนี้เนาะ เนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์เนาะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนที่มีวิธีในการเร่งดอกพริกใช้สูตรไหนบ้าง ไม่เอาเป็นเคมีนะครับใช้เป็นสูตรไหนบ้างที่เป็นสารอินทรีย์ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันดูนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับวิธีการทำเกษตรในรูปแบบง่ายๆวันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ